ไปเลยไปเลยไปดูอยู่ตรงโน้นไปเต้นเข้าดิ้ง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 เอา เต้นแล้วไง ไปแล้วแล้วไปเอาไปเอา เอา ติ๊กต็อก มา งั้นมาถ่ายตรง มาถ่ายตรงลุงกินกาแฟนี่ก็ได้นี่ นี่ ลุงกินกาแฟ อืม นี่ อันดับแรกต้อง อันดับแรกต้องใส่ก่อน ล้างก่อนล้างก่อน นี่ มาโชว์ตรงนี้มาโชว์ตรงนี้เอาตั้งงี้มาโชว์ตรงนี้เออ เอานี่มาโชว์ตรงนี้นี่เออ
พ่อ พ่อคือหมาชงกาแฟ
ติ๊กตอกมาแล้ว ติ๊กตอกกับกาแฟซูเรียนครับ นะครับติ๊กตอกกับกาแฟซูเรียนครับ ยอดวิวสูงปรี๊ดครับยอดวิวสูงปรี๊ด ขั้นตอนครับขั้นตอนกินกาแฟกับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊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 กตอกติ๊กติ๊กติ๊กตอกติ๊กติ๊กติ๊กตอกติ๊กติ๊กติ๊ก
วี
เดี๋ยวติ๊กติ๊ก การกินกาแฟกับติ๊กตอกครับกับน้ำน้อยๆครับ น้ำน้อยๆครับไม่ต้องใช้ช้อนครับ
เย้
อืมอืมอืม
คือหมาชงกาแฟ
หอมหอมหอม หอมหอมหอม
จะมาเลียจะได้กัน หอมไหม
อืม ลิ้นเลิ้นพังหมดแล้วนี่ครับกินกาแฟโสมเกาหลี เฮ้ยเสียงใครวะ อ้าวทางหมานี่วะ ทางวันวะ อืม เดี๋ยวใกล้จะหมดแล้ว
ต่อไปเดี๋ยว
รีวิวหมาเนี่ยมันก็มีคนเข้าดูเยอะนะรีวิวหมาเออมันไม่มันไม่โดนหรอก
ติ๊กมันไม่กล้าโดดอยู่แล้ว
ดูได้ดูได้ อ่ากินกาแฟกับหมาติ๊กตอกครับยอดวิวถล่มทลายครับ
ติ๊ก มองกล้องด้วยนะ
หมดครับหมดครับหมด
คะ
ตังให้แล้ว
ใช่แล้ว
อืมติ๊ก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 
ติ๊กติ๊ก ก็หยุดเดียวแล้วนะ หยุดแล้วนะ
อืม